สวัสดีครับ อยู่กับผม Tall Building นะครับ ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ episode ที่ สิบเอ็ด มันมีเรื่องมาเซอร์ไพรส์คนดูอย่างเรามากเลยนะครับ นั่นก็คือมันจะมีฉากหนึ่งนะครับ ในตอนใกล้จบ ที่เนซึโกะมันโดนแสงแดดนะ และตอนแรกก็เหมือนจะสลายแล้วก็กำลังจะตายใช่ไหม แล้วมันก็จะมีbackstory แล้วก็มีเพลงเศร้าๆขึ้นมาบิวพวกเราคนดู ให้คิดว่ายังไงเนซึโกะก็ต้องตายแน่ๆนะ แต่ไม่เลยนะครับ เรียกง่ายๆก็คือใครที่เศร้าแล้วก็ร้องไห้ ก็คือเก้อฟรีๆเลยนะ เพราะเนซึโกะมันไม่ได้เป็นอะไรนะ แถมยังสบายดีอีกด้วย เรียกง่ายๆก็คือเป็นการสับขาหลอกคนดูโคตรๆก็อย่างที่เรารู้ๆกันนั่นแหละครับ ว่าอสูรกับแสงแดดมันไม่ถูกกันนะ เป็นของแสลงกันมากๆเลย ขนาดอสูรเก่งๆอย่างอากาสะที่เห็นแดดกำลังจะขึ้น มันยังวิ่งหนีป่าราบอะคิดดู แล้วก็มูซันทั้งๆที่มันเป็นราชาอสูร มันยังกลัวแสงแดดเลย มันถึงขั้นได้ตามหาดอกฮิกันสีฟ้ามาหลายร้อยปี เพื่อที่จะเอามาทำยาให้ตัวเองชนะแสงแดดได้ แล้ววันนี้ครับ ผมจะมาตอบข้อสงสัยว่าทำไมเนซึโกะถึงโดนแสงแดดแล้วก็ไม่สลายไปแบบอสูรตัวอื่นนะ จากการวิจัยของคนคนนี้ครับ นั่นก็คือคุณธรรมโยนะ เออ ถ้าเพื่อนๆจำคุณธรรมโยไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทวนความจำให้นะครับ เธอคนนี้ก็คือคุณธรรมโยนะครับ และเธอคนนี้ก็คืออสูรตัวที่หลุดออกจากการควบคุมของมูซัน ที่พวกทันจิโร่เจอตั้งแต่ซีซั่นแรกนั่นแหละครับ ถ้าหลายคนลืมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ เพราะว่าเธอไม่ได้โผล่ออกมาตั้งหลายตอนแล้วตั้งแต่ซีซั่นแรกอะเอาจริงกว่าจะโผล่ออกมาก็คือหายไปหลายตอนเลยนะ และตอนนั้นที่เธอได้เจอกับทันจิโร่ เธอได้ขอตรวจเลือดของเนซึโกะนะครับ และวิจัยเลือดของเนซึโกะตั้งแต่ตอนนั้น เอาจริงๆ เธอเป็นอสูรมาหลายร้อยปีแล้วนะ จึงทำให้เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็การปรุงยา เพราะตลอดหลายร้อยปีที่เธอเป็นอสูร เธอได้ศึกษาเกี่ยวกับการปรุงยาแล้วก็วิทยาศาสตร์มาตลอด จึงทำให้เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นนะครับ เอาล่ะครับ พอหอมปากหอมคอนะ กลับมาเรื่องของเนซึโกะกันเลยดีกว่าครับ ที่เนซึโกะโดนแสงแดดได้ก็เพราะว่าเธอมีสายเลือดของผู้ใช้ปานตะวันนะครับ ก็จริงที่เธอไม่ได้เป็นนักดาบที่ใช้ปานตะวันแบบทันจิโร่ แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนของตระกูลนี้ มันจึงทำให้เธอมีสายเลือดแล้วก็พันธุกรรมนะ มันส่งผลให้เนซึโกะมีความเคยชิน และสามารถที่จะทนต่อแสงจากพระอาทิตย์ได้ และด้วยเหตุนี้แหละครับ มันจึงทำให้เธอโดนแสงแดดได้แบบสบายๆเลย และก็ความสามารถในเลือดของเนซึโกะยังมีอีกอย่างหนึ่งนะ นั่นคือด้วยความที่เธอเป็นอสูรที่ต่อต้านการควบคุมของมูซันได้ตั้งแต่วันแรก และบังคับไม่ให้ตัวเองกินมนุษย์ทำให้เธอแตกต่างจากอสูรตัวอื่นๆนะ เพราะเลือดของเธอมีสารต่อต้านอยู่ ซึ่งถ้าหากใช้เลือดของเธอไปรักษาให้อสูร จะทำให้อสูรที่ถูกรักษาด้วยเลือดของเธอ กลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ที่ผมมาตอบคำถามว่าทำไมเนซึโกะถึงเอาชนะแสงแดดได้ และเลือดของเธอมันมีความพิเศษยังไงนะ จนมันสั้นมากนะเอาจริงๆคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ หากผู้ชมที่ดูแล้วชอบกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และผู้ชมคนไหนดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย